สาวแซอออินฟินแลนด์อยากจะชวนแฟนๆไปเก็บเห็ดด้วยกัน เข้าป่าไปเก็บเห็ดทุกวันขอแค่เธอกับฉันไปกับสาวแซออ
สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดียามเช้าฟินแลนด์จ้า หนาวหนาวได้จ้ะใส่เสื้อ สามตัว ห้าองศาจ้ะ แม่กระนิ่งก็ลงมาแล้วจ้ะ มือนี่เย็นเฉียบเลย จ้า ไปดูเฮ็ดกันดีกว่า ว่าจะได้เฮ็ดไหมวันนี้ ตามมาตามมาตามมา เข้ามามองแรกก็เจอ เห็ดแห้งๆจ้ะ ไม่มีน้ำหนักแล้ว แห้งมาก ป่านี้เคยได้ถังหนึ่งไม่ค่อยออกเลยจ้ะ ต้องเดินเลาะหาไปเรื่อยๆ วันนี้ท่าทางจะ ได้น้อย เห็ดไม่ออกเลยจ้ะ ถ้าเข้าป่าไม่มีเห็ดก็ไม่มีเลยจ้ะ แต่เข้าป่าในเห็ดหลายก็หลาย ต้องเดินหา วันนี้จะพูด การหวงป่าให้ฟังเด้อ ไม่ได้หวงป่าหรอกจ้ะ แต่ว่าไม่ได้บอกบ่อนที่มันออกหลาย เดินหาขับรถหาจนเหนื่อยตั้งไกล ถ้าเองไปบอกป่าเขาเนี่ย เขาเข้าโดยที่เขาไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้อง อะไรเลย แถมเขาพาคนอื่นเขามาอีก คำว่าหวงป่าเขาไม่ได้ใครหวงกันดอกแต่เขาไม่บอกว่าป่าไหนเฮ็ดหลายป่าไหน ได้เก็บเห็ด ป่าเยอะแยะจ้ะ อยากดูป่าไหนมีเห็ดหลายก็ ค้นหาป่า แบบออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะได้เห็ดเอง ไม่ใช่นั่งอยู่นั่งบ้านอยู่อยากได้เห็ดอยากเก็บเห็ด มาถามเอง เองก็ไม่บอกหรอกจ้ะ กว่าจะหามาได้ก็เหนื่อย ฝรั่งก็คือกันจ้ะเขาไม่บอกป่ากันหรอก เขาก็เก็บไว้เป็นความลับคือกัน ไม่ว่าแต่คนไทย ตรงนี้ป่าใหม่เด้อป่าเก่าไม่มีเลย หาป่าไปเรื่อยๆ ได้ ขุถังน้อยหนึ่ง คงจะไม่ได้หลายแล้ววันนี้จ้ะ น้ำหนักก็เบาๆ คอยมาลุ้นกันตอนเย็นว่าจะได้สัก กี่ถัง อืม หมกอยู่ในหญ้างามเกิน เดินมาตั้งไกลจ้ะหอบด้วย ขึ้นเนินลงเนินขึ้นก้อนหิน เฮ้ย มาเจอกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งจ้ะ นี่ นิดหนึ่ง มาเก็บกันเลยเนาะ มาสวยอยู่ดอกเดียว ไม่ยอมมีเพื่อนเลยจ้ะ งามงาม วันนี้ไม่ค่อยมีเห็ดเลยจ้า ก็เลยถ่ายวิวมุมสูงให้ดู <laughs> นี่เห็นนักแกงแดงเดินมาไหม แกบอกว่า ไอ้ถ้ายามันคุ้มหลายเห็ดไม่ค่อยขึ้นจ้ะ อ้อขึ้น ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรหอคอยเนาะ ที่เขาเอาไว้ยิงกวางจากกวางหมู พาชมวิวป่า ค่ะนี่จ้ะ ป่าก็นี่น่ากลัวไหมแต่ละคน สำหรับอ้อไม่น่ากลัวหรอกจ้ะป่า แต่ออกกลัวคน <laughs> คนขโมยเห็ดอ้อ เอาจะกลับแล้วบ่ น่ะ เปิดประตู รถแล้วไปหาเห็ดกันต่อเลยเนาะ วันนี้เจอแต่เห็ดแห้งๆ เห็ดไม่ได้น้ำหนักเลยจ้ะ จ้าเห็ดอะไรเยอะมาขึ้นก้อนหินจ้ะ นี่ นี่แต่ก้อนหินนะเด็กตรงนี้ ไปบ่อนพิษนะเจะของ อันไหนหญ้าหลาย ไปหาตรงหญ้าหลายมันไม่มีเห็ดแล้ว ไม่ต้องหญ้าแบบนี้ เห็ดหลาย
Sanomakin täytyy minä kävelen tuonne pois.
ไปไหนก็ไปเถอะพ่อใหญ่เอ้ย มาบ่นแถวนี้ ดอกไม่งาม มาป่าใหม่จ้ะ ปกติจะได้ป่าละคลิปละคลิป ป่านี่ เอ้ย คลิปนี่ สามสี่ป่า คนหาป่าใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจ้ะ เดินจนเหนื่อยกว่าจะได้แต่ละดอก โอ้ยเสียจ้ะ เสียดายกันเนาะ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้ มันก็เสีย ได้อยู่สองดอก เดี๋ยวมาเก็บกันเนาะ อุตส่าห์ดีใจว่า เจอกลุ่มใหญ่ ไม่ได้นิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหาป่าใหม่เราจะได้รู้ป่าเนาะ มีคนถามว่าบลูเบอร์รี่จะออกอีกไหม หรือว่านี่ต้นบลูเบอร์รี่ ใบร่วงหมดแล้วจ้า เดี๋ยวได้เก็บอีกทีนั่นแหละจ้า เดินกระดักกระดา หิมะตกลงมาแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วจ้ะ นี่ก็ หนาวไปจ้ะ พอหน้าร้อนก็เริ่มใหม่ เริ่มเก็บใหม่จ้ะ ก็นี่หิมะตกหนาวหนาวเลยจ้ะ โอ้ยดอกน้อยไม่เอาดอก ป่านี่ก็อยู่เส้นทางเดียวก็ เก็บเห็ดทุกปีเองจ้ะแต่ไม่เคยเข้ามาเลย ไม่เคยออกมาสำรวจ เพิ่งรู้นี่เองว่าป่านี้มีเห็ด คราวหน้าก็ จะมาซอยเดียวหมดวันนะ รู้ป่าแล้วทีนี้ วันนี้ได้ สี่ถัง เดินเลาะป่าเกณฑ์จนเหนื่อย กว่าจะได้ ว้ายแมง ดอกก็ไม่งามดอกจ้ะ เฮงๆ คงจะไม่ได้น้ำหนักดอก วันนี้มีแต่วิวมาให้ทุกคนได้ดูเด้อนานๆจะได้ถ่ายวิวทีหนึ่ง เพราะว่า มัวแต่รีบ เก็บเก็บเก็บ เย็นก็ไปส่งอย่างนี้น่ะ มันก็ต้องรีบเร่งเด็กคนทำงานเนาะ ต้องเห็นใจอ้อด้วยจ้ะ อ้อก็ ทำงาน <laughs> อย่าลืมคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ออด้านา ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย